สวัสดีนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้มารดน้ำทุเรียนนะคะ อ่า เพราะว่าฝนทิ้งช่วงประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะคะ ก็ขึ้นมารดน้ำทุเรียนสักหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู อ่า ต้นที่ตัดยอดออกไปนะคะ เนื่องจากมันโดนเพลี้ยในครั้งประมาณ สองสาม เดือนมาแล้วนะคะ มันโดนเพลี้ยไปแล้วก็ยอดมันไม่ ไม่เติบโตก็ตัดออกไปนะคะ บางทีก่อนหน้านั้นอ่ะ เราไม่กล้าที่จะตัดยอดมันนะคะ ไม่กล้าตัดสินใจที่จะตัดยอด แต่ว่ามันยอดที่โดนเพลี้ยมันก็ไม่ ไม่ได้เจริญเติบโตสมบูรณ์ อย่างที่ อย่างที่เราคิดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นพอตัดไปนะคะ ยอด ยอดถัดมามันก็เลย เอ่อ โตขึ้นนะคะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าไม่ต้องกลัวที่จะตัดยอดนะคะ ยอดที่โดนแมลงหรือว่าโดนเพลี้ยไปเนี่ย เราตัดออกไปได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้ยอดสำรองมันได้ เติบโตดีขึ้นนะคะ เติบโตทดแทนกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเล็มกิ่งตัดกิ่งนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่กล้าที่จะตัดกันเพราะว่าทุเรียนมันยังอายุยังน้อยนะคะ ยังเล็ก แต่ว่าจริงๆแล้วการที่เราได้เล็มมันออกไปบ้างเนี่ย มันก็ทำให้การ ส่งสารอาหารดูดสารอาหารเนี่ย ไปกิ่งที่เราต้องการอ่ะ มันดีขึ้นนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้นะคะ ก็ตัดออกไปนะคะ กิ่งที่มันไม่ได้รับแสงหรือว่ามีใบน้อยๆนะคะ เราก็ตัดออกไปบ้างนะคะ เว้นไว้ เว้นไว้ในกิ่งที่เราคิดว่าเออมัน มันแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ แต่ก็ไม่ได้ตัดเยอะนะคะ เพียงแต่เล็มๆออกไปนะคะ ก็มันก็จะได้ สารอาหารที่เราจากปุ๋ยจากน้ำหมักชีวภาพอะไรที่เราได้ฉีดลงไปเนี่ย มัน มันจะได้ดูดไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบอย่างเต็มที่นะคะ สักก่อนหน้านี้สักอาทิตย์หนึ่งมันมีแมลง ต้นนี้นะคะ ที่โดนแมลงไปนะคะ สักสี่ห้าวันแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยตัดยอดนะคะ ตัดยอดมันมากัดกิ่งที่กำลังพุ่งเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ตัดยอดออกไป รอให้กิ่งกิ่งถัดมามันได้เจริญเติบโตทดแทนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเราไม่ตัดมันกิ่งมันจะคล้ายๆมันจะมันจะตาย แล้วแล้วแล้วกิ่งถัดมามันก็ไม่ได้โตเท่าที่ควรนะคะ จากที่เราเคยสังเกตมานะคะ อืมสำหรับต้นนี้ต้นใกล้ๆกันโดนเพลี้ยนะคะ โดนเพลี้ยเมื่อนานมาแล้วล่ะ สองสามเดือน ตัดออกไป ก็มันจะมีกลายเป็นยอดใหม่ขึ้นมานะคะ กลายเป็นยอดใหม่ขึ้นมา ก็เลยบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องกลัวในการที่จะตัดยอดที่มันเสียหายนะคะ เพื่อนๆตัดออกไปได้เลยนะคะ ในเรื่องของการเล็มกิ่งก็ เล็มเล็กๆนิดๆไม่ต้องเยอะนะคะ ใบที่มันไม่ได้โดนแสงไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้แล้วนะคะ อย่างอย่างเช่นใบนี้ นะคะ ใบเล็กๆใบนี้ใบนี้ เล็มได้แต่ว่าวันนี้ รดน้ำนะคะ ไม่อยากไม่ไม่อยากจะเล็มมันเพราะว่าอย่างวันที่เรารดน้ำแสดงว่ามันมันชื้นเราเราเล็มในวันที่มันต้นแห้งเราไม่ได้รดน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เล็มเล็มไป เหลือไว้แต่กิ่งที่ เราคิดว่าเป็นกิ่งหลัก ในส่วนของช่วงบนเราเรายังไม่ต้องเล็มมันนะคะ เล็มกิ่งล่างนิดๆหน่อยๆในในกิ่งที่มันดูแล้วมันจะ ไม่น่าจะเจริญเติบโตต่อไปได้หรือว่าโตไม่ทันเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เกือบทุกต้นนะคะที่ว่าโดนโดนเพลี้ยไป แล้วตัดยอดนะคะ เยอะหลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะต้นต้นนี้ก็ตัดนะคะก็ เติบโตดีขึ้น น้ำโดนเครื่องตัดหญ้า ระบบน้ำ ก็เลยเดี๋ยวเอาน้ำใส่ถังแล้วก็จะมาลดต้นโน้นต่อนะคะ ก็ เรื่องของการเกษตรมันจะสอนเราไปในตัวนะคะมันจะสอนเราสอนให้เรา มันไม่มีอะไรตายตัวนะคะไม่มีอะไรที่มันตายตัว เราก็ไปดูความรู้จาก ไปศึกษาหาความรู้จากคนที่เขาปลูกมาก่อนนะคะ จาก YouTube จากอะไรก็เอามาปรับ กับพื้นที่ของเรานะคะ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ เกษตรกร ที่ปลูกทุเรียนมือใหม่ทุกๆคนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ